การสวัสดีครับกับสั่งโจโลก โลกจำครับคนนี้ครับรถ บอกแล้วกูสวนเนี่ยกูสวนเนี่ยออกรถ
กูกระสูนคือกัน
ว่าที่มาเอาเบฟครับ ว่าที่มาเอาเบฟก็ได้ได้บิ๊กไบค์นะ
เออ เออ
ครับเป็นเอกตีเอาขั้นนี้กลับบ้านตอนนี้กำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่
อืม
เข้าใจป่ะครับซึ่งฝากคนติดตามคนไลค์คนไลค์คนแชร์ผมนั่นเลยครับช่องโจโลกจำเหมือนเดิม
ร้านอยุ
จังหวัดอุดรธานีตำบลบ่ฮู้เขตกบ่ฮู้ถนนกบ่ฮู้ครับจากแต่อำเภอสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ
<laughs>
มากับพี่ฟ้าพาเพื่อนครับท่านอบตก่อน
เออ
หมอนห้องดากครับผม
ซื้อไปหยังซื้อไปหยังซื้อไปให้ใครขี่ใส่ซื่อๆเออ
นะ ซื้อไปเลี้ยงงัว เพราะว่าแม่ซื้องัวไปสี่ตัวครับแม่เฒ่าซื้องัวมาสี่ตัวก็เลยแบบเดียวดีไปทีมไว้ก็สิขี่ขั้นนี้ไปเลี้ยงงัว้
โอ รวยมาจังสั้น
บ่รวยจังไหนเนาะซื้อลูกชิ้นมาดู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 สองพันรถ เงินเหลือใส่นะก็เลยเอาเออ
เออเออเออ
อยากได้รถคันนี้ครับผม
อ๋อ
ยังพอกันเดือนเพิ่นอันนี้ก่อน อยากได้สีนี่ล่ะบัดนี้คนมามักก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาสีนี่ซะท่านนะเพิ่นบอกว่า
อ่ะ อืม
เดี๋ยวจะน้อยเขา แต่เพิ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วผมอยู่บ้านลองเครื่องสตาร์ทแล้วก็ไปเห็นเบิ่ง
อืม
สิยกล้อให้เบิ่งว่า
อ๋อสิเซาขี้ดีมแล้ววันทออัปเดตเจ้าของ
เข้าที่ดี แม่นอันนี้ก็เป็นเรื่องงัวนะ
อ๋อ
เพิ่มพ่วงบ่ เดี๋ยวเพิ่มพ่วงพ่วงครับผม
<laughs> เขากับติดต่อซาเล้งไปน้ำกันเห็นมันเหมือนซุ้มอ่ะเนี่ย <laughs>
ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเพิ่นก่อนครับว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดก่อน
ผ่าขี้ริ้วหัวทองอีหลีเนาะ เงินไม่มีค่ะแต่ว่ามาออกรถ
แต่มันเป็นรถเจ้าของ
<laughs>
บอกถ้าดิบดีมันเป็นรถผมครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวสิหูกันเองว่าเป็นรถผมบ่แต่ว่าเป็นรถผมผมก็สิไปชี้ดอกนะ
นี
ปิดห่น้าก็สิข้านอนน้ำพ้นอยู่ซุ่มจนจนบ่บอกน้ำตัว
ป้าด
บอกแล้วก็ขอเงินนะครับก็หาบาทที่บาทได้เด้อบอกแล้วก็ได้
<laughs> ว่าเอาไปไปเอาเหมือนไปขอเงินหาบาทแล้วสิให้
นี่ยัง บ่
โอ้ทำบุญพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้วันละร้อยเก้าสิบเก้าบาทคอยกระทั่งมาเด้อ
ใช่ ทำจากบาทคะ
สี่สิบสี่บาท มากเด็กสี่ไงกับสี่สิบสี่บาท
โอ้มักเลขสี่
ครับผม พ่อแต่แม่ถ้าครับรถไอ้ลานพ่อครับสอเจริญวอเตอร์นะครับยมเพื่อซามอส
มอเตอร์บ่แมนวอเตอร์
แล้วต้องที่ว่าต้องมันถือเขาตัวอยู่นี่
มอเตอร์มันล้านน้ำแหม
ว่าเป็นหยัง
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
สอเจริญมอเตอร์ครับผม มาแล้วครับผมตอนนี้เขากะ
<laughs>
มาเบิ่งหน้าคนยังเหลืออีกหลายคันครับขายว่าแพงครับ ไปเบื้องหน้าร้านก็นั่นไปเบื้องหน้าร้านครับเพิ่นบอกว่าจะเห็นหน้าร้านไปเบื้องหน้าร้าน
เฮียกับเจใจดีค่ะ
คันนี้ก็มีคันหน้าก็มีอ่ะซื้อรถนะครับเด้อซื้อรถ
<laughs>
ซื้อคันหนึ่งแถมสองคันนะครับเด้อโปรโมชั่นมื้อนี้ครับโจโรคจำมาเองซื้อรถนะครับมื้อนี้ซื้อคันหนึ่งแถมสองคันครับมื้อนี้โปรโมชั่นมาครับโจโรคจำมานะครับ กำลังเอิ่นคนอยู่ครับ
ไปค่ะ อุ้ยคือแต่งตัวมอซอดีแต่ว่าสมก็เป็นทีมคนจนอีหลีมื้อนี้เขามาทีมคนจนค่ะ จนได้ใจจริงๆเมืองดาก
นี่เด้อค่ะงวดนี้
<laughs> งวดนี้ค่ะนี่แม่นแท้ๆ
เออเออคือใหญ่จากหกหกแปดสี่
อืม <laughs> บ่แม่นงวดนี้ดอกห้าน้อยมือแรงนี่ล่ะ
มันคือ มา
ร้อยยี่สิบ
ใช่ที่ว่าสองร้อยแปดสิบ
ไปเว่าก่อนเลยว่า ไปได้ยินเจ้าเว้า
มาเปลี่ยนตะกร้าพร้อมมาเพิ่นว่า ป้าตะกร้านึกว่าตู้เย็น
เออแบบ
สีชมพูผมมาเปลี่ยนตะกร้าพร้อมครับ รุ่นนี้แหละบัดใส่กระเป๋าได้เลยครับบัดนี้นี่ นี่ครับมาซื้อรถเด้อจ้ะเรียกงวดนี่ งวดนี้เรียบร้อยครับนี่เจ้าของร้านมันใจดีครับเมื่อนี้เพิ่นรถให้หาเงินครับ อืม
เจ้าเว่าถ้าเจ้าเสียหนาหรือต่อแปดเทีย
<laughs> อันน้ำผมกลับบ้านขอถอดตลอดหนาออกกันนะครับ ผมขี่ตลอดหลัง
มาแม่มาหาอีกมีโอกาสรับเลี้ยงเขา
โอ้สวยครับสวยสวยรุ่นนี้ ซื้อเอารถครับเรียกผมก็อยากได้ตุ๊กๆนะนะใหญ่ ไปหอดจับลงไปเนาะไหลลงไปไหนลงก้อนโม่นี่
<laughs>
มันปักตุ่มเลยนะมั้งค่ะ ในตอนกูนั่งเงียบๆไปเรื่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้
รอแป๊บนึง ไปกินก้อยนะกุ้งสิต้องไปต้องต่อที่ก้อยกุ้ง
เอาไปเที่ยวเลยบ่เขา
เออ ตื่นพูดละสิ
ไปเฮ็ดหยังเพื่อนมาเป็นเพื่อนไปก้อยกุ้ง
ไป
ไปอยู่หน้าเพื่อน
เออ
มันมาถือพวกกูบอกไปเลยโจกกูถามแม่
ผมสวนมันก็คือนะ
เออ
กูสาบ่ปากอะนะ
บัดนี้รถดีเข้าไปฮอดอุดรได้พุ่น
เออ
ไปแล้วโคราชกูนะ
โอ้แบบ ต่ำหมาเพราะกระเจ้านั่น
ถ่ายรูปพนะเพิ่นก็ไปยืนแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดหน้าตาอย่างคือจ้า ล่าสุด เฮ็ดหยัง
เอาเราบอก
เอาแล้วกดตะโดนเหรอ
เอ้ย สตาร์ทตีนมาครับรุ่นนี้
อัดซีบ่ได้บ่
<laughs> คิดสองชั่วโมงเท่านั้นเด้ไป
เดี๋ยว
คำคำคุ้นคุ้น
โอ้ยเสียก่อน
มาใส่ยาย
ไปยังข้างไอ้เฮ้ยมึงเอาตังค์ไปซื้อเบียร์แล้วบ่
มาเอางั้นไปซื้อเบียร์ค่ะร้านเพิ่นเจกับเฮียใจดีค่ะ
บริการเป็นกันเอง
ใช่บริการทุกระดับประทับใจค่ะเพิ่นฟ้าเอายางมาคูบคือยังเนี่ย <laughs> นี่ค่ะร้านเพิ่นจักอยู่ทางไหนดอกว่าแม่นคนบ้านนี่แต่ว่าหูแต่ว่าทาง ร้านอยู่ทางไหนคะเจ๊
เอา
บู๊ยบักจงก็ขี่มักย่องหลายรถไม่เขา
ตัง
<laughs> เอาตังไปซื้อเบียร์หนูโอ๊ตไปไป
ไล่ๆกันไป ไปซื้อ บียร์แล้วก็ไปตัก
เอายากตอนน้ำซื้อเบียร์นี่ละเขาไปใส่ก็ได้
หกขวดก้อนแล้วก็เอาน้ำแข็งด้วยเนาะ
น้ำแข็งไปซื้อบ้านเขามันสิละลาย
เอาไปซื้อเบียร์ที่คุณแหละ
พูดละคือเดียวพูดละ
เอา
เราจะพอกันไหมครับต้องโจโรคจำครับวันนี้กันที่ว่าปิดทริปแล้วเพราะว่า ได้รถเรียบร้อยครับเมื่อนี้ก็ สบายใจครับเรียบร้อยแล้วครับเมื่อนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านเรียบร้อยครับ
กราบรถกราบรถสามครั้งก่อนให้ค้ำให้คุณนะคะ สาธุเด้
เด้องวดดีเด้อ
อ ห่วยห่วยห่วย
อ๋อมันจะแทงใหญ่จะไปแทง
คุณคุณแห้งๆปัง
<laughs> โอเคค่ะ
นี่บอกก็จะแทงหมวกกันน็อก
ทั้งคนขายคนซื้อ
ครับผมครับจะพ่อกันไหมครับคลิปหน้าครับคลิปนี้กามาให้ห้าปาร์ตี้กันแค่ซัมที่ก่อนครับผม
ค่ะแล้วก็ อ่า
ร้านสอเจริญมอเตอร์อยู่ทางออกสามชัยจ้า
อ่า อ๋อทางออกสามใช้ค่ะ มีโปรโมชั่นบ่ <laughs>
ขายรถมือสองโดยเฉพาะจ้า
โอเคค่ะ <laughs>
เฮงๆ
เฮงๆค่ะ
ปังๆ